อาชนาเหมือนกับน้ำทือศาสตรสำหรับชาล,ล้างสิ่งทุศส์กปรกซึ่งมีอยู่ภายในกายวาจาใจของกเับใจที่พร้อมด้วยความเกิีแก่จุดตายอยู่ภายในตัวจะ่ว่าเป็นใจที่สกรปรกจึงต้องชำระล้าง้วย น้ำคือศาสนาเป็นการสร้างงามความดีทั้งหลายนี่ก็เป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดการฝึกหัดสติปัญญาิ่งแก้ไขก็ชอว่าน้ำที่สะอาดเพราะคำว่าศสาสนาธรรมก็ต้องรวมสิ่งแบบนี้เข้าด้วยเ้วื่อสะอาดผ้าที่มันสะอาดก็ไม่นานนุ่งผม อะไรอะไรก็ตามที่ไม่สะอาดก็ไม่น่าดูเถลืชามเป็นช้ไม่สอยต่างๆที่ไม่สะอาดมันก็ไม่น่าใชา้จึงต้องชำระล้างให้สะอาดก่อนที่จะนำมาใชา้จิตใจเป็นของสกปรกไม่สะอาดมาดั่งเดิมมันเป็นพื้นฐานอันนแห่งความไม่สะอาดที่มีมาปรบจิตเมือ ถึงการเวลาที่เราทราบดีทราบชั่วดังที่เราทราบอยู่เวลานี้จึงต้องพย,ยายามชาล้างสิ่งที่สกปรกภายในกายวาจาใจของตนความมาสะอาดนี้แหละพาให้เกิดความทุกข์ความลำบากในพบน้อยพบใหญ่ขึ้นอยู่กับความสะ ไม่สะอาดนี้เป็นมูลฐานของใจการทำหน้ได้มากน้อยก็ืชื่อตัดความทุกข์โยนทางเข้ามาเป็นลำดับคำว,ว่าความโรกรธแคเจ็บตายก็คือสายทางแห่งความทุกข์ความลำบากนั้นเองครัเราจะสามารถ เก็บกวาดเอาภพรากของเราที่เคยเกิดแก่เจ็บตายมาในวะะนัฏฏานี้แม้เพียงคนเดียวเท่านั้นมารวมตัวเขา้ามีรวมเป็นกองไว้ให้เราเป็นคนดูแต่ว่ามีอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่าดูภพชาติดูร,รากของตัวเองที่เกิดแก่เจ็บตายอยู่ กี่กลับนับในต้วแล้วรวมมาอยู่ในกองเดียวกันยกในกองนั้นไม่ใช่จะมีเพียงแต่ว่าซากมนุษย์ที่เราเคยเกิดเป็นมนุษย์แล้วตายจะมีซากอะไรบ้างเต็มไปหมดที่เราไม่เคยเห็นเลยก็จะได้เห็นในกองแห่งพวกชาติทั้งเราที่นํามากองไว้นั้นของบุคคลผู้ดยียวนี้เท่านั้นน่ากลัวว่าในโลกมนุษย์เราเนี่ย แ่นบินไทยหล่านี่มันจะไม่มีที่กองกันเลยซ้ำไปแล้วมันจะไม่น่ากลัวอย่างไรเราสิ่งอื่นที่เห็นว่าเป็นพิษเป็นภัยไม่เห็นมากมายอะไรเรายังกลัวกันแม้แต่ผีเกิดมายังไม่เคยเห็นตัวผีก็ยังกลัวกันยิ่งเห็นตัวพิษภัยซึ่งเป็นเรื่องของเราเองเป็นตัวของเราเองไปมากองไว้ให้เราเห็นทําไมเราจะไม่กลัวเพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัว าว่าซากผีก็เราเป็นผีให้เห็นชัดๆไม่ทราบว่าซากผีที่ออกไปจากเราไปเป็นเช่นนั้นเป็นซากผีชนิดใดบ้างเต็มไปหมดแม้เราเกิดมาในโลกนี้เป็นเวลานานเพียงไรก็ตามเรายังไม่เคยเห็นเลยซากชนิดนั้นๆที่เราเคยเกิดเกิดเป็นมาแล้วแต่มารวมตัวให้เห็นอยู่เฉพาะหน้าเราในกองซากอันเดียวกันนั้นกองใหญ่โตขนาดไหนด้วยแล้วเป็น ซากของสัตว์ชนิดใดด้วยที่กองข้าวอยู่ด้วยกันแล้วมันจะไม่น่ากลัวไงถ้าหลบสะไหเป็นโน้นเป็นไหลไม่มีอันใดที่จะน่ากลัวยิ่งกว่าความพบความท่าของเราเล็ดซากผีของเราเราไปกลัวถึงแต่ผีภายนอกไอ้ผีเรื่องของตัวเองที่ไปแสดงตัวในพบในชาตินั้นๆแล้วรวมตัวเข้ามาเป็นให้เราเห็นประจักษ์นี้เราไม่ค่อยกลัว ทีนี้เมื่อเราเห็นเช่นนั้นแล้วไม่มีความกลัวใดในโลกนี้จะจะมากยิ่งกว่าความกลัวชาข,ของเจ้าของท่านพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนท่านทรงรู้ทรงเห็นถึงขนาดนั้นแล้วนํามาสอนพวกเราให้เห็นภยัยให้เห็นเรื่องของตัวเองว่าเป็นความทุกข์ยากลําบากอย่างไรแต่ภพชาติหนึ่งๆออกมาเกิดเป็นเพียงมนุษย์นี้ก็ม่สู่ทลายนักไอภพชาติอื่นหนึ่งเิ ที่มันน่ากลัวหลอเกินน่าขยะแขยงความทุกข์ความลําบากทรมานเอาถามว่าเขาเป็นไปได้อีกเราจะตกนรกตกไม้อยู่ที่ตรงไหนเป็นซากเปรตซากผีอะไรก็ตามให้มาเป็นซากอะมองเห็นวตาเนื้ออีกเวยแล้วยิ่งจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากมายอีกนี่ก,ก็เพราะเรา แม้จะเคยเป็นมาแล้วแต่ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้จำก็จำไม่ได้สิ่งที่เคยเป็นมาแล้วความจำนั้นมันหมดไปเสียโดยความจำไม่มีความหลงลูนนั่นแหละโดยเป็นกำแพงกัน้นภัยที่เราเคยเป็นมาไม่ให้เราเห็นแล้วก็เป็นเครื่องเสริมอยู่ในตัวให้เกิดความประมาทเหมือนนังว่าภพธาตุมี อัตภาพเดียวเพียงที่เห็นอยู่รู้อยู่นี้เท่าน,นั้นนี่นี่ก็เป็นกำแพงอันหนึง่งที่กั้นมาให้เราสามารถมองเห็นภัยในสิ่งที่เป็นภัยสำหรับตัวที่เคยไปแสดงไว้แล้วก็ทำให้เกิดความประมาทนอนใจเห็นับวาตาย้วสูงไประอะไรเนี้ยก็มีจานวนมากเพราะมันไม่เห็นก็สุดยุสัยที่จะว่ามันมี แต่อย่างน้อยเราควรเชื่อผู้รู้ผู้ฉลาดดังที่เราท่างหลายปฏิบัติตนนี้ก็ชื่อเป็นผู้เชื่อเชื่อผู้รู้ผู้ฉลาดนักปราชญ์ทั้งหลายท่านมองเห็นรือมีตาอันยืดยาวมีตาอันแหลมคมได้แ,แก่ย,ยานคือพระพุทธเจ้าเป็นต้นที่ทรงพระนามว่าโลกวิทูรู้แจ้งเห็นสิงโลกรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้จนเราพบเรื่องขาของสัตว์เกิดที่นี่ตายที่นั่นแล้วเป็นมาากน้อยกันไหรถึงเราจะไม่รูออ้มจํำไมำ่ได้ก็ต่างาแล้วประมวลมาสู่ ความปัจจุบันที่เป็นอยู่เวลานี้ว่าผู้นี้แหละที่เคยเป็นนักโทษมาแต่ก่อนว่าอย่างนั้นเลยมันจะไปเที่ยวฉกเที่ยวลักเที่ยวปล้นเที่ยวสมรมวัตดูกินของเงินทองแล้วไปเที่ยวฆ่าผูกค่ะคนที่ไหนมาก็ตามเถอะมันนับไม่ได้เพราะโจรหัวโจรมันลูนามมาตั้งแต่วันเกิดมันุูดจอยากยันษาภาวะทําแต่งานอย่างนี้มาทั้งนั้น งั้นจะจําได้ยังไงแม้แต่เจ้าของมันเองมันยังจําไม่ได้ที่มันเคยทํอย่างนั้นแต่เมื่อจับตัวได้แล้วก็ให้ทราบว่าตัวนี้แหละคือตัวหัวโจวกไปเชื่อทําสินทั้งหลายเหล่านั้นจับเอาตัวนี้แหละใส่คุกใส่ตรางไม่ต้องไปจับเอาเรื่องเอาลาวที่มันไปทาเหล่านัน้นนี่เราก็ไม่ต้องไปจับเอานู่นแหละกี่ินมากกี่พบกี่ชาติที่มึนเป็นเรื่องผ่านมาแล้วแต่มาจับเอาตัวปัจจุบัน ซึ่งเป็นตัวนักก่อโทษก่อกรรมอยู่ภายในจิตใจนี้ฝึกทรมานกันอยู่ที่ตรงนี้พยายามแก้ไขตัวเป็นพิษเป็นภัยที่คอยแสดงก็อยู่ทุกเวลามวลากณภาในใจของเรานี้ด้วยสติปัญญาของเรานคนคิด้เห็นสิ่งที่เป็นทุกข์ที่เคยมาในท่นาดึงขันก็ให้ประมวลมาในทาดุขันของเรานี้ เวลานี้มีทุกข์มากน้อยเี็นไรตั้งแต่วันเกิดจวงวิาังถึงบัดนี้ธาตุขันอันนี้แสดงความทุกข์มามากน้อยเี็งไรก็เต็มธาตเต็มขันเต็มตัวตลอดมาไม่มากยิ่งกว่านี้ไม่น้อยยิ่งกว่านี้เดี๋ยวเต็มตัวจึงไม่น่าสงสัยในเรื่องทุกข์ที่จะเป็นตนข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างก็เป็นทํานนองที่เป็นอย่างนี้เอง ที่เป็นมาแล้วก็เป็นทางน้องที่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างน้อยมากกว่านั้นก็อคือเป็นสัตว์ต่ําต้อยสัตว์อาคัอย่างนี้อ่านีะม,มากกว่าที่เป็นอยู่เวลานี้ยังไงก็ให้ประมวลมาว่าคือเรื่องกองทุกข์ึ่งเป็นสาเหตุมาจากความเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละเป็นสําคัญนั่นก็คือเรื่องของที่เลสอาพระวะเนี่ย เป็นสิ่งที่พาให้ไปเกิดไปตายอยู่ในที่ต่างๆในภพชาติต่างๆประมวลลงมาในจิตดวงเดียวพยายามแก้ไขอยู่ที่ตรงนี้สติพยายามฝึกฝนอบรมให้มีพยายามตั้งสติให้ใกล้คิดกับตัวคืออยู่กับตัวนั่นแหละดีปัญญาใช้ความพิิตรพิจารณา โดยถือ,อกองทุกจากธาตุจากขันอันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์พิจารณาและเป็นหินรับปัญญาอยู่ในตัวจิตใจจะมีความป่องใสโดยอาศัยธาตุขันซึ่งถือว่าเป็นกองทุกนี้มาเป็นปุ๋ยเครื่องหล่อเย,ยืง่งจิตใจด้วยการพิจรณาโดยทางปัญญาพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านอาศัยธาตุขันเนี้ เป็นตุ้ยหรือเป็นหินหลักสต,ติปัญญาให้คุ้มคราบเมื่อพิจารณาสิ่งเหล่านี้รู้หรอกขอบคิดแล้วความท้นทุกข์ก็ไม่ต้องบอกเพราะมันติดสิ่งเหล่านี้เองก็จะติดอย่างอื่นใดอันนี้เป็นหลักใหญ่ภายในร่างกายของเราก็ติดขันห้านี่ติดขันห้าติดใจ,จกับของอันนี้มาติดอย่างอื่นมนรู้อย่างอื่น,นรู้ขันห้า แล้วมันก็ไม่พ้นที่จะรู้ต้นเหตุหรือล,ลากเงาเข้ามุมของมันไม่ได้ไม่เข้ใจดูตรงไหนท่านดูให้ชัดด้วยปัญญาด้วยความจดจ่อมันก็เห็นความจริงจากสิ่งนันนั้น,น,นบรรดาอาการทั้งหลายที่มีในร่างกายของเรานี้ถ้าดูด้วยความผิวเผินดูสักแต่ว่าดูมันก็ไม่เกิดปัญญานอกจากจะเกิดความลำคานแ่านั้น เพราะนั่นเป็นเรื่องของโลกดูแบบโลกดูแบบธรรมผิดกันดูแบบธรรมดูด้วยความจดจอ่อดูด้วยถท้ติดด้วยปัญญาอุบายต่างๆต้องเกิดขึ้นจากการดูในลักษณะนี้พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านเกิดความฉลาดแหลมคมและฉลาดปัดทิ้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ด้วยการดูแบบที่ว่านี้จิตกับ ธาตุกัาบขันนี่มันค้าเข้ากันอยู่ตามหลักธรรมชาติของมันซึ่งมีกิเลสเป็นผู้ร้อยละเอาไว้เพราะฉะนั้นจึงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้คือธาตุขันของเราดูมันทุกระยะทุกขณะพิจารณาถึงความตั้งขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นหญิงเป็นชายแล้วกาหนดพิจารณาถึงความส่วนความสลายลงไป่งธาตุขันนี้ียว่า ความเกิดขึ้นความดับไปหรือความตายความฉลายลงไปจนมีความชำนิชำนานเราไม่นับเที่ยวแต่เราถือเอาความชำนิชำนานความคล่องแคล่วของอจิตใจได้เห็นสิ่งน,นี้ตามหลักความจริงอย่างจริงใจมีเป็นผลเกิดขึ้นจากการพิจารยณาดูแท้ ถ้าดูเพียงผิวเผินดูศักแต่ว่าดูดูแบบโลกโลกดูแบบจนแบบจำป้าแบบอะไรครงคงคงการไปอะไรเงั้นไม่เกิดประโยชน์เพราะเป็นแบบโลกไปเสียถ้าแบบทำแล้วก็ต้องดูให้เห็นตามความจริงของสิ่งที่จริงและมีอยู่ภายในตัวของ,งเรามันยังไม่แตกก็กำหนดให้มันแตกได้ระหว่างกำหนดให้แตกลงไปตั้งขึ้นมา เราะเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนั้นมันนี้สร้างขึ้นมากับแตกไปนี่ผสมกันขึ้นเป็นรูปเป็นกายแล้วสลายตัวลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมลนไปนี่เป็นหลักธรรมชาติของของสิ่งหล่านี้เป็นอยู่อย่างนี้เพราะจิตเป็นเจ้าตัวกลางเนื่องจากความมุนแรงของตัวเองพาให้เป็นเช่นนั้นจึงต้องในอบรมจิตใจให้มีความเฉลียวฉลาดด้วยสติปัญญาทันกับเหตุการณ์ คิดถึงเวลากล้าหารนะกล้าหารเช่นเดียวกับความขี้ขลาด,ดกลัวนั่นแหละไม่ผิดอะไรกันเวลากลัวกกลัวมากที่จุดสิ่งที่สัตว์โลกกลัวก็คือเรื่องความตายไม่มีสัตว์ตัวใดจะมีความกล้าหาญต่อสิ่งนี้เลยทั่วโลกดินแดนมีความมีความตายเป็นสําคัญที่ยังจิตของสัตว์โลกให้กระทบกระเทือนรู้ชอกช้ำอย่างหนักได้แก่ความกลัวตาย เมือ่อได้พิจารณาเรื่องความตายนี่ให้เห็นชัดเจนตามความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะกล้าหายิ่งกว่าใจที่รู้เรื่องความตายโดอความกล้าหาญขึ้นมาเพราะการหลงเรื่องความตายทําให้เกิดความกลัวการรู้เรื่องความตายทําให้เกิดความกล้าหาญขึ้นมาในลักษณะเช่นเดียวกันหรมันเป็นคู่คู่แข่งกันความกลัวกับความกล้าเป็นคู่แข่งกัน ในเวลาเดินทางคือการปฏิบัติคือกําลังปฏิบัติอยู่แต่เมื่อได้ผ่านพ้นจากความแข่งกันทั้งสองนี้แล้วความกลัวก็ไม่มีความกล้าก็ไม่มีคือพ้นไปแล้วก็ไม่อาจจะมากล้าหาอะไรอีกจะมากลัวหาอะไรอีกความกลัวจึงหมดความกระทบกระเทวนความกระเพื่อมของใจจึงไม่มีความกลัวก็เป็นความกระเพื่อม เป็นความขยาบจิตใจความกล้าก็เป็นความกระเพื่อมความขยาบจิตใจไปชนิดหนึ่งความไม่มีกล้าไม่ความไม่กล้าไม่กลัวเพราะความรอบคอบโดยสมบูรณ์แล้วนั้นไม่มีจิตใดมากระทบกระเทือนไม่ไม่มีความกระเพื่อมจิตใจต่อจิตใจเลยนี่เป็นสภาพะที่ปกติฤทจริงวนันหลัวนันนี่พิดกันหนึ ในภูมินี้ก็เกิดขึ้นมาจากการพิจารณาความกลัวก่อนจนเกิดความกล้าหาญขึ้นมเมื่อแก้ความกลัวได้ก็เกิดความกล้าขึ้นมาถัดไปจากนั้นก็แก้ได้ทั้งสองความกลัวก็แก้ได้ความกล้าก็หายไปเพราะเป็นสิ่งที่ต้องชำระด้วยกันทั้งสองนี่เป็นสิ่งที่จะปล่อยวางด้วยกันทั้งสองอย่างเช่นเดียวกับคําว่าบาปและบุญบุญต้องบาต้องอาศัยไปตลอด สายทางที่เดินอยู่ในวัฏฏะของสัรนี้แต่เมื่อได้พ้นแล้วคําว่าบุญและบาปก็ปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปเช่นเดียวกันดังที่ท่านสอนไว้ในธรรมว่าปุญญาปาปะพปปิณะบุคคลได้แก่พระอราหันต์ท่านผู้มีบุญและบาปอันละเสียแล้วนั่ําว่าบุญก็เหมือนกับสายทางเดินของเราเราต้องการไปถึงจุดใดทางมีความจําเป็นต่อการ เดินของเราจนถึงจุดนั้นเมื่อถึงจุดนั้นแล้วทางก็หมดความหมายหรือหมดความจําเป็นไปคำว่าบุญนี่ก็ส่งถึงเราจะกระทั่งถึงมิมุตบุญกุศลที่เราสร้างมาทั้งหมดนี้เป็นเครื่องสนับสนุนเราจะกระทั่งถึงมิมุติคือความหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้วคำว่าบุญและบาปซึ่งเป็นส่วนสมมุติด้วยการทั้งสองเงื่อนก็ผ่านไปเอง มนแท่ท่านจะสลัดปัดทิ้งบุญไม่ชอบบุญอย่างนั้นนี้เป็นความรังเกียจในบุญเป็นความขายะแขยงในบุญเห็นเห็นว่าบุญนี้ขึ้นแต่ก่อนเห็นว่ามีคุณค่าแล้วบัดนี้กลายเป็นศัตรูขึ้นมาแล้วสลัดถัดปัดทิ้งเสียอย่างนี้ไม่ใช่เมื่อพอแล้วมันก็ปล่อยกันเองเช่นเดียวกับเรารับทานอาหารรับทานไปรับทานไปเมื่ออิ่มแล้วมันก็ปล่อยกันเองเช่นเดียวกันไม่ใช่จะไปเบือ่ออาหารกลังเกียดอาหารประโหยไป เกลียดอาหารอย่างนั้นไม่ใช่เป็นความอิ่มพอในะท่าขันแล้วมันก็ปล่อยกันแต่เองโดยหลักธรรมชาติทั้งหมันี่คําว่าละบุญก็เป็นอย่างนั้นส่วนบาปคือความสมองในตั้งใจตั้งใจนัตตตั้งใจถอนต้นเหตุทั้งหมดคืออะไรมันทําให้เกิดเป็นบาปขึ้นมาเป็นความเศร้าหมองขึ้นมานี่อะไรเป็นสาเหตุแก้สาเหตุมันเมื่อแก้สาเหตุลงไปได้แล้วความเศร้าหมองซึ่งเป็นผลมันก็ดับไป การแก้เหตุแก้แกสาเหตุแห่งความชั่วทั้งหลายให้ความสมองสิ้นไปนั่นก็คือจะเป็นการสร้างกุศลภายในตัวคือความฉลาดขึ้นมาถ้าม,มีความฉลาดมันก็แก้สิ่งแบบนี้ไม่ได้เมื่อความฉลาดพอตัวแล้วก็แก้สิ่งนี้ก็ได้สิ่งนี้ได้เมื่อแก้ได้หมดโดยสิ้นเชิงแล้วความความฉลาดก็หมดความหมายไปเองคือมันผ่านมันไปโดยหลักธรรมชาติเหมือนหลังคําที่ว่าชาติปัญญาหล่านี้เป็นต้นเป็นเครื่องมือทํางานแก้กิเลสทุกประเภทจบ พ้นประจักษสติปัญญานี้ไม่ได้เลยเป็นเครื่องมือปสําคัญมากในการแก้กิเลสทุกประเภทแต่เมื่อเวลาแก้กิเลสซะจนหมดไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจนะ้สติปัญญาซึ่งเป็นเครื่องมือก็ผ่านไปเองเหมือนเราเราปล่อยมือปล่อยเครื่องมือนั่นเองเพราะทำงานเสร็จแล้วเครื่องมือก็ต้องปล่อยนะสติปัญญาเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป็นผลที่เราจะร,รับไว้ตลอดไป เป็นเครื่องมือฟังท่านพูดไว้เป็นไรสมาธิสมาธิสังกะโปเป็นต้น,นเป็นมัดนะฟังระวังมัดมักแปลว่าอะไรแปลว่าทางเดินหรือเครื่องมือทํางานเพื่อแก้กิเลสทางเดินของจิตนี่เป็นทางเดินอันราบรื่นดีงามปลอดภยัยเนี่ยเป็นมัชชิม,มาเป็นศูนย์กลางแห่งความถูกต้องดีงามทุกสว่วน ถูกต้องในการแก้กิเลสตัญหาอาสวะทุกประเภทไม่มีเครื่องมือใดจะเ,เหมาะสมหรือเหมาะที่สุดยิ่งกว่าเครื่องมือคือมักแปดนี้เนี่ยและเป็นทางตรงแนวต่อมาผลนิพานก็คือทางสายนี้ทั้งเรียกวามาัชชิมาเนี่ย,ยฉ่นั้นเมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้วคำว่ามัชชิมาซึ่งเป็นหนทางนี้ก็หมดความหมายเอง พอถึงที่แล้วใครจะไปกอบโคยหรือแบบขามออนทางไปแบบไปหับเป็นไปตามความจริงเนี่ยที่ตันว่าบุญญาปาปะไปหน้าบุคคลผู้บุญลาบาปบัรดาเสียแล้วนะละแบบนี้เองไม่ใช่ละแบบตั้งใจฉลาดปัดทิ้งเป็นสิ่งที่น่าเพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่าหวาเสียวน่าเกลียดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นถ้าจะไ้กลัว้นทาง ใครจะเ,เกิเสธทุนทางทางไปที่เดินไปแต่เมื่อไปถึงที่แล้วมันก็ผ่านกันไปเองหรือหมดความหมายกันไปเองอย่างนั้นต่างหากที่ในจิตก็เดินสุดทางอยู่ถ้าว่าจะอยู่ถ้าว่าอยู่อยู่ด้วยความรม้่สุดใจนะถ้าว่าอยู่ก็อยู่ด้วยความเมื่อสุดใจ ไปด้วยความบริสุดใจ์นี่อยู่ด้วยความมรสุดไปด้วยความบริสุดทุกอาการไม่ไม่ไม่ละความบริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์แล้วเป็นเช่นไรนี่คือจิตที่ที่ผ่านพ้นจากภัยทั้งหลายแล้วหมดด้วยใหญ่เอ่อธันทนวิเศษ ท่านวิสัยอย่างนี้ถาดขันก็เหมือนกับเราๆท่านๆน,นี่แหละมีการเก็บการปวดไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาเวดหัวตัวร้อนไม่ผิดกันอะไรแหละก็ถาดขันมันเหมือนกันมันก็ต้องเป็นกองทุกข์เหมือนกันนะั่นแหละเป็นแต่เพียงว่าจิตที่แยกตัวออกได้โดยสิ้นเชิงแล้วนั้นไม่มีการกระทบกระเทือนถึงจิต นอาการของธาตุขันจะเป็นมากน้อยเกี่ยงไรก็ทราบตามอาการของมันที่สแสดงตัวโดยทางปัญญาที่เคยทราบไว้แล้วแม้ปัจจุบันที่ตากฏขึ้นมาให้เป็นความทุกข์เฉพาะหน้าก็ไม่หลงเพราะปัญญาไม่พาให้หลงนอกจากความโ่ตอนนั้นเองพาให้คนหลงนี่ปัญญาเมื่อไดแต่งกระนรูปูพวงไปหมดแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรที่จะมาหลอกปัญญาได้อีกเพราะเห็นชัดตามเป็นจริงอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติขาดตัวแล้วเนี่ยไม่มีอะไรกำเนิ เพราะฉะนั้นเร่มถอดขันจะแสดงไปเป็นตามอาการของมันในลักษณะใดก็ทราบตามลักษณะนั้นๆจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของของขันคือมันทนไม่ไหวมันสลายตัวลงไปก็ทราบมันสลายตัวลงไปเจ้าผู้บริตัวผู้บริสุทธิ์ก็ไม่มาจสลายไปตามท่าทำขันขึ้นเป็นตัวสมมุติผู้เป็นวิมุตติก็เป็นไปตามวิมุตติผู้เป็นสมมุติก็เป็นไปตามสมมุติของเขาเนี่ยทางอันก็ริงอยู่ นี่แบบประมวลเรื่องความเกิดความตายทั้งหลายมามากมาน้อยจําได้มานได้ก็ตามให้ประมวลลงมาในธาตุขันของเรากองทุกทั้งมวลที่เกิดเป็นมากี่พบกี่ชาติต้ประมวลลงมาในกายในจิตทั้งเราที่กําลังปรากฏอยู่เวลานี้และแก้ไขกลอลมที่จุดนี้จนให้รู้ตามเป็นจริงของมันทุกแง่ทุกมุมทุกสัตว์ทุกส่วนทั้งธาตุทั้งขันทั้งจิตใจโดยเฉพาะจนกระทั่งไม่จนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือ เป็นสิ่งที่ได้รับอยู่ภายในจิตใจให้ลูกหลวงอีกเลยก็เชื่อเป็นผู้รู้แจ้งแจงตลอดในสัจธรรมทั้งหลายหรือเป็นโลก,กวิถูรู้แจ้งโลกภายในขันข้องตนงโลกคือขันรู้แจ้งโลกคือขันอันนี้แล้วก็หมดปัญหาปัญหาเรื่องความทุกข์ความลามากที่จะเคยเป็นมาติดกับดูการก,ก็มายุติกันลงที่จุดนี้ในเดืองที่จะเป็นต่อไปข้างหน้า ส้างพบต่างชาตเกี่ยวกับจองอปาชา้าเกิดแก่เจ็บตายในสถานที่นั้นพบนั้นพบนี้ก็หมดปัญหาลงในปัจจุบนันก,กิจที่บริสุ์และด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องสำน่กเริ่มก็ยุยติเปี่ยนตนนี้และการแสดงก็ยุยติเปลี่ยนตนนี้เอาละเอวังมาถึงนี้เราไม,ม่ทางไป ลงไปขนาดไหนก็รู้ฮะไอ้ตัวรู้ตัวนี้มันมีเป็นไตรลักษณ์หรือเปล่ามันจะเสื่อมลงไปได้อ๋อมันมันมีสิ่งที่เป็นไตรลักษณ์อยู่ในมันนั่นเราเราจึงพูดได้ว่ามันเป็นไตรลักษณ์ได้สิ่งที่แทรกสิ่งนี้หนึ่งคือสมมติที่เหลือแม้นิดนึงก็เป็นสมมตินั่นแหละคือไตรลักษณ์ที่กิดว่าจเจริญขึ้นที่เสื่มอมลงเนี่ย ามอาการทั้งจิตทั้งสายดีสายชัวย่วมันมีอยู่ภายในจิตฉันว่าจิตเจริญขึ้นเจริญขึ้นนี่ก็หไม้ทถึงว่าจิตม,มันค่อยอาการทั้งจิตค่อยดีขึ้นนะมันแสดงความกระหว่างกระจากแจ้งออกมานี่เห็นชัดโดยลำดับดับลุกของใส่โดยลำดับดับเนี่ยี่เป็นอาการกทั้งจิตทั้างนั้นแต่เราต้องเดินตามนี้ไม่เดินตามนี้ไม่ได้เพราะทางอยู่นีาฉันพยายามให้มันจเจริญขึ้นเรื่อยๆเพราะมันจะไปถึงจิตมันจะต้องไปแบบนี้ไปแบบอื่นไม่ได้เนี่ย อนนี้ต้องบอกว่าจิตเวลาี้จิตเจริญเวลาี้จิตเสือ่อมตัวจิตจริงๆถึงจะไม่จเจริญไม,ม่เสื่อมก็ตามแต่ว่าเราจะสามารถเอานั้นเอาไม่ได้นี่อือันนี้มันอันนี้อยู่รอบตัวของจิตจึงต้องแก้ไขตรงนี้เข้าไปังเรียกว่าจิตมีไตรลักเพราะิ่งมันนีพพาให้มีเข้าใจหมดหล่านี้แล้วอาการก็เป็นอาการที่แบบมันดีมันช่วงันมี มันหมดทั้งหมดตัวประกันทั้งสองฝ่ายดีฝ่ายชั่วแล้วที่พูดตะกี้นี้ว่าปาปะกเป็นเงาบุกคุณยัปลาปาเนียบุกคลบุญฝ่ายดีปลาปากแปลว่าบาปอส่เจ้าหมองยี่ฐานให้เกิดความทุกข์พอมันผ่านนี้แล้วซึ่งเป็นอาการที่จะให้เกิดเพอให้เจริญให้ส่วนเนี่ยมันสองอันนี้มันเป็นคู่แข่งกันบาปกบุญเนี่ยเป็นคู่แข่งพราะทั้งสองนี้มันเข้าจากกิจเท่าเดี๋ยวนี้มันก็หมด ที่ว่าจเจริญไม่เสื่อมหมดเลยเพราะไม่มีสมมติก็ไปแทรกเลยนันมันพูดไม่ได้เยียอาจจะเจริญไ,ไม่เสื่อมเพราะมันไม่เจริญไม่เสื่อมนี่ <c oughs> มันเข้าตัวพอแล้วเนว่าพอ,พอถึงขั้นมัดจิม,มาในหลักธรรมชาติท่านถ้าพูดถึงหน่งเป็นฝ่ายผลแล้วก็นี่คือหลักมัดจิมาผลในตลังธรรมชาติเลือกผลอย่างมัจจิมาในหลักธรมกมมมกธรมชาติฝ่ายมา่เดินเข้าไปเดินเข้าไปก็เป็นมัจจิม,มาคือศย์การตรงแนวต่อกฎหมายอันนี้พอถึงจุดหมายอันนี้แล้ว อันนี้ก็เป็นมัจจิมาในหลักธรรมชาติคือมัจจิมาในไสายขนโดยหลักธรรมชาติจดที่ว่าจิตทีองเ่มเคลื่อนไปนอย่างจเจริญไปนี่งอตุกตุกอะไรถึงเรียกว่าอาการนี้กั่อาการเรียกจิตอาการนร,รี้กับธรรมคือจิตี่ครับไม่มีเวลานาทีอะไรทจะเกี่ยวข้องเลยเพราะมีการสถานที่ก็จะเกี่ยวข้องกันไ,ไง สงเงียนั่งดีเวลากลางวันนี่เดินดีกว่านั่งออคภาพป็นะฉันหันแล้วไม่ได้นั่งมันจะดีมากเกินไปก็พามันเดินอานั่งมันง่วงว่าง้องเดินขึ้นสนั่งดีคือจิตมันแน่วถ้าในมันพักนี้มันแน่ว ถ้าอยากจินินาทางด้านปัญญานี่มันก็หมุนมันละเอียดและออกมากรู้สึกม,มันซึมซาบมันซึ้งไปทุกแี่ทุกมุมของปัญญาที่ธาตุขันมันมันก็นนเบาตอนนั้นธาตุขันมันช่วย